จะพาไปที่สิงคโปร์นะฮะ แต่ว่าพูดถึงเรื่องของอาหารเนี่ย อาหารไทยยุคปัจจุบัน คนทั่วโลกนี่ฮอตฮิตกันมากเนี่ยนะฮะ อาจจะมีการเปลี่ยนลำดับของอาหารละ ถ้าพูดถึงอาหารไทยที่ตอนนี้คิดว่าเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยและทั่วโลกน่าจะเริ่มต้นทำความรู้จักกัน น่าจะเป็นเมนูไหน
ก็ผัดไทยป้าฝรั่งรู้จักทุกคนกินเป็น
ใช่ไหมใครๆก็ต้องกินผัดไทยใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้
ต้มยำกุ้งอย่างเงี้ย
ฮะ
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
basic basic
ขอโทษอาหารใหม่ตอนนี้มันคือหมูกระทะ
เอ้ยอันนั้นมันคือคนไทยก็คือหมูกระทะคือ the best ไง
หมูกระทะตอนนี้เนี่ยอยากจะบอกว่ามีหลายสาขา มีหลายที่บนโลกมากๆเลยที่เขานำเอาหมูกระทะไปเปิดนะฮะ ญี่ปุ่นก็มีสิงคโปร์ก็มี แต่ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวจะพาไปดูร้านหมูกระทะที่สิงคโปร์ครับผมก็เกิดเหตุการณ์นะฮะ ไม่ใช่เกิดเหตุการณ์กินและอร่อย
อ่ะเหรอ
แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไฟเนี่ยลุกไหม้เตาหมูกระทะ
เฮ้ย เฮ้ย
ทำเอาคนแตกตื่นกันทั้งห้างเลยนะครับ ตามคลิปนี้
ชื่อร้านว่าอะไรนะเพื่อนไทยเหรอเพื่อนไทยอ๋อ
เพื่อนไทย เพื่อนไทยเนี่ย
ตอนแรกมันก็อ่านอะไรเงื่อนไทยคืออะไรเงื่อนอ๋อเพื่อนไทย
เพื่อนไทยเพื่อนไทยนี่
อ่านเงื่อนไทยทำไม อ๋อคือมันไฟไหม้บนโต๊ะคืออ๋อไฟไหม้ที่เตาใช่ไหม
คือ ไฟไหม้ที่เตาคือร้านเนี่ยเขาก็ขายอาหารไทยเนี่ยแหละแล้วก็ขายหมูกระทะด้วยนะครับเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมาลูกค้าเขาก็มากินหมูกระทะภายในห้างโกลเด้นนะฮะ Golden Mile Complex ที่สิงคโปร์เนี่ยแหละก่อนจะมีเปลวไฟขนาดใหญ่ลุกไหม้บนโต๊ะหมูกระทะนะครับผมก็ใช้เตาแบบพกพาก็คือเป็นเตาแก๊สกระป๋องเนี่ยแหละซึ่งบ้านเราคุ้นเคยกันดี
อ่า
นะฮะวิธีการ
เอาง่ายๆก็คือเหมือน
ล็อกตัว แก๊สแล้วก็หมุนบิดเพื่อทำให้แก๊สมันเกิดอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าเราอะจะคุ้นเคยกันกันดี
ก็คือไอ้พวกเตาแก๊สพกพาเวลาคุณไปแคมปิ้งอ่ะหรือว่าเห็นในซีรีส์เกาหลีอ่ะเวลาเขากินหมูย่างเกาหลีที่บ้านอ่ะอันแบบนั้นแหละ
ใช่ ครับผมนะฮะ
แต่ว่ามันไม่เหมือนเมืองไทยถูกไหมเพราะเมืองไทยเขาจะเอามาเป็นบางทีเป็นถัง มาตั้ง
ของเมืองไทยนี่มีทุกรูปแบบมีทั้งระบบไฟฟ้ามีทั้งระบบแก๊สที่ต่อท่อ
เชื่อมเลย อ๋อมีทั้งถ่าน
ถ่านใช่ไหมเพราะเราเป็นต้นตำรับเป็นเจ้าอยู่แล้วนะฮะ
เออ อ่ะถูกอ๋ออันนี้ก็เลยเป็นเหมือนแก๊สกระป๋องพกพาง่ายๆในห้างสะดวกสะดวก
นะฮะก็เกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นเนี่ยแหละเพราะลูกค้าเนี่ยเขาใช้ไม่เป็น
อ๋อ
นะครับผม แล้วก็มีชายชุดดำคนหนึ่งนะฮะที่น่าจะเป็นพนักงานของร้านเนี่ยเขาก็เข้าพยายามจะดับไฟโดยการโยนผ้าไปคลุม
ก็ถูกแล้วนี่
แต่ปรากฏว่าพลาดคือผ้าเนี่ยมันคงคุมไฟไม่มิดคือปกติแล้วเนี่ยคือถ้าไฟลุกในบริเวณที่ไม่ใช่วงกว้างมากๆนำผ้าโยนไปเนี่ยมันก็คือการออกซิเจนเข้าไปออกซิเดตกับไฟ
อืมอืมอืม อ่าให้ไฟมันดับลงมอดลง
คือไฟมันก็จะดับ แต่อันเนี้ยคือไฟมันคงลุกลามไปมากกว่านั้นแล้วโยนเข้าไปปุ๊บเอาไปเป็นเชื้อเพลิงแทน
แต่มันกว้างด้วย อ้าวตายลุกขึ้นไปเดิมกว่าเดิมเหรอ
ลุกหนักขึ้นกว่าเดิมอีกนะฮะ
อ้าวโถ
ผู้จัดการร้านหมูกระทะก็เลยบอกว่ามีคนใช้ถังดับเพลิงเนี่ยมาดับไฟได้นะครับซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นนานนะฮะเกิดขึ้นอยู่แค่ประมาณ1นาทีเท่านั้นเองไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับทางพนักงานร้านก็เผยว่าไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ยเกิดจากการที่ลูกค้าเนี่ยแหละเขาอาจจะยังไม่คุ้นชินกับวิธีการใช้
อ๋อ อ่า อ่ะ
เตาแบบนี้เตาแก๊ส
บิดแล้วงงอ่ะบิดไปบิดมาบูมอย่างงี้บิดแรงไปอะไรอย่างเงี้ย
บิดแรงไป
คือบางที่อ่ะที่ออนที่กินในประเทศไทยเนี่ยเนาะ
ครับครับ
เขาก็จะมีบอกว่าแบบบางร้านก็บอกว่าไม่ต้องอย่าบิดนะคะเพราะว่าเราอ่ะไม่รู้ว่ามันต้องบิดซ้ายบิดขวาแรงแค่ไหนเขาก็จะบอกเราเลยว่าเดี๋ยวเปิดให้เราไม่ต้องไปจับนะคะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ เรื่องที่เกิดขึ้นตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่เรื่องตลกนะแต่เรื่องตลกอะคือมันคือเรื่องที่เกิดขึ้นกับเรา
อืม ยังไง
คือเคยไปกินเหมือนกันแล้วก็เป็นร้านที่เป็นแก๊สลักษณะต่อท่อมาเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่แก๊สกระป๋องที่เอามาใส่กับเตาแล้วก็เปิดอย่างนี้เลยใช่ไหม
แล้ว มีตั้ง อ่า เออ
ปรากฏแบบนี้เลยพี่คะจะเปิดปิดแก๊สบอกนะฮะอย่าเปิดเอง
อย่าทำเอง
เฮ้ยมันง่ายๆว่ะโธ่
จะยากอะไรใคร
เอ้ยมันก็เหมือนกับแก๊สที่บ้านเนี่ยแหละเปิดขึ้นมาปุ๊บขึ้นมา
เอ อ โอ้ยจริงเหรอ
คิ้วหายไปเกือบครึ่งหนึ่ง
จริงป่ะ
จริง
แล้วคือมันระเบิดตรงนั้นเหรออ๋อ
ตอนนั้นเขียนคิ้วอยู่ครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งปีอ่ะ
ที่เราเห็นตอนนั้นที่ว่าคิ้วดูเป๊ะๆไม่ใช่คิ้วจริง
คิ้วดูแปลกๆไปอ่ะ เพราะปกติจะเป็นคนคิ้วหนาใช่ไหมถ้าวันไหนคิ้วบางๆนะคือไปกินหมูกระทะมา
อ๋อเราไฟไหม้คิ้ว
<laughs> เออ
เอาจริงๆต้องระวังนะเวลาที่พนักงานเขาบอกว่าอย่าไปยุ่งอย่าไปจับก็ปล่อยให้เขาจัดการไปเขาจะ
ครับ ให้พนักงานดูแลดีกว่า
รู้ระบบของเขาเราอาจจะผิดพลาดและอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะคะ
ครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเคราะห์ดีนะ
ใช่ใช่ใช่นะ
ว่ายังจัดการได้ในทันท่วงทีนะครับผมแต่อันนี้ก็การันตีแหละว่าหมูกระทะไทยเนี่ยผมว่ารับรองตอนนี้เดี๋ยวจะ
ไม่แพ้ชาติไหน
เชิญเขาเรียกว่าอะไรนะ
เชิดหน้าชูตา
แซงผัดไทยแล้วก็ต้มยำกุ้ง
เป็นไปได้เป็นไปได้นะ